มาจวดนำกัน ครัวชัวร์แน สวัสดีครับ มาพี่น้อง วันนี้ได้นี่ หอยแครงยักษ์ เสีย หอยแครงจักรพรรดิครับพี่น้องนะ มาเด้อครับเด้อ ทั้งไกลทั้งไกล ทั้ง สปป.ลาว ฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย มาเลเซีย สิงคโปร์ ฮ่องกง เมียนมา กัมพูชา เกาหลี ญี่ปุ่น เอเชีย ยุโรป อเมริกา มากินนำกันพี่น้อง Xin chào anh em Việt Nam đến ăn rồi hết và nước sốt dày xanh với nhau มาพี่น้อง บอกอะไรอย่างหังนะครับเนาะ โอ้ย จวดจวดกัน โอ้ ฮ้อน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  เอาเปิดพัดลมให้แหน่ <laughs> เดี๋ยวอ้วนเสือของยาดมกับโซ่ อ้าย พี่น้อง มา ตัวใหญ่ๆ กับน้ำจิ้มซีฟู้ดเข้มข้นเลยเนาะ มาเด้อพี่น้อง อู้ ต้องนะ อันนี้เอาแช่ตู้เย็นไว้ครับ บ่มีเวลาได้กิน มันก็ปกติจะเป็นหอยแครงที่แบบนั่นเลย ฉ่ำๆ เลยครับ แซ่บ เงินลำ เงินลำ แซ่บหลาย แซ่บหลาย โอ้ น้ำจิ้ม สุดยอด ครับ ง่ายมาก โอ้ มาพี่น้อง ทางนี้เนาะ ไป ทำพิธี ทำพิธี เหมือนเดิม เพิ่มเติมก็คือ คนมักกินพริกครับ มีคนถามว่าเผ็ดบ่ สำหรับผมเผ็ดนิดเดียวครับ มาจวดนำกัน ครับ สุดเท่านั้นพี่น้องเอ้ย มาเด้อครับ อู้ นี่ มากินนำกัน สุดเท่านั้น อึบ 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 มา นี่ ราดน้ำจิ้มซีฟู้ดไป แบบเข้มข้นเลย อ่ะ ตักให้เบิ่ง อู้ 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 ดิ้น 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 มา ครับ อร่อยมาก ผักไฮโดรโปนิกครับ ครับ ผมสั่งมาจากเพจครับ เดี๋ยวผมจะปักหมุดเพจให้นะครับ บอกเพจว่าสั่งมาจากไส น้องยุทธอร่อยนัวเพิ่นสั่งให้ เพิ่นมาจากสุราษฎร์นะครับ ใส่หอยสุราษฎร์ มา อร่อยเกินคาด ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาเด้อพี่น้อง เดี๋ยวมื้ออื่นสิไลฟ์สด
ปาด
เนาะ มาเด้อ มาเด้อ หอยใหญ่ ครับ จวดครับ น้ำจิ้มซีฟู้ดสามรสพี่น้อง สุดเท่านั้น นั่นละมันตัวเอ้ย ตอนเลือดนะ ตอนลวกมันสดอยู่ครับ สดเลยครับ อันนี้เอาไปใส่ตู้เย็นมันจะเป็นอย่างนี้ครับ แต่แซ่บคือเก่า เพราะว่าบ่มีเวลาเลย มันมาแล้วต้องลวกเอาไว้ ย้านมันเสีย มันมาค่ำๆ สักหน่อย อู้ แซ่บ แล้วก็ยังมีอีกหลายลูกครับพี่น้อง ซื้อมา 5 โลพุ้นนะ มาเผื่อพี่เผื่อน้องกินนำกัน ว้าว ว้าว เข้มข้น แซ่บ แซ่บหลาย เที่ยงหายไปบ่ได้เฮ็ดคลิปลงกะขออภัยหลายเด้อครับ FC ทุกคนนะครับเด้อ อย่าฟ้าวเบื่อเด้อ <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ มา ดูละคำ เต็มปากเต็มคำเลยพอดี เย็นนี้สาวเฉิมว่าจะมาหาสั่น ก็เลยจะเอาไว้เผื่อเพิ่น จบ แซ่บหลาย แซ่บหลาย อู้ ตาย เต้น <laughs> หอยบ่ หอยยังดิ้นๆ อยู่พี่น้อง <laughs> หลานหัวเราะ เอาเกสหัวเราะบ่ มา มือสาโบกพอ มันเข้มข้นโพด มื้อแลงจะสู้ต่อกับสาวเฉิมอยู่ อีสานบ้านสาวเฉิมเด้อ ผมจะมาเล่นนำมื้อแลง มา สุดท้ายท้ายสุดพี่น้อง เดี๋ยวมื้ออื่นสิมารีวิวบ้านที่เฮ็ดยังบ่แล้วนะครับ ประมาณ 70% ได้ เพราะว่ามันต้องบิวอินด้วยทุกอย่าง เฮ็ดใหม่ สำหรับสร้างบ้านใหม่แล้วครับ ราคา พอเราซื้ออุปกรณ์เองเอาแบบนั่น มา จวดมา แซ่บแล้ว ลูกยังไงครับพี่น้อง อ๋อ ลูกยังไง เท่ามือเลยครับ นี่ <laughs> มา มา มื้อนี้ผมพอสนิทพี่น้องได้ มื้อเดียวมื้อหน้า ผมหาเนื้อแซ่บมื้อเด็ด มื้อนี้ประจำช่องมากินให้เบิ่งใหม่ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย ชาวชาววิลเซน บ๊ายบาย กับเอิญเงียว love you all love you นะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย เจอกันใหม่สิบยา บ๊ายบาย love you. <laughs>